สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะ ฤกษ์งามยามดีครับ ทีมงานของเรานะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ ก็เร่งงานกันเต็มที่นะครับ นะหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมาร่วม สี่ เดือนแล้วนะครับ เราก็จัดหมูกระทะให้กับทีมงานนะฮะเพื่อเติมพลังนะฮะเพื่อไปเร่งงานต่อให้เสร็จนะครับ นะตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ หน้างานอำเภอมะขามนะครับ นี่ฮะลูกทีมและทีมงานนะครับ มาช่วยกัน จัดเตรียม หมูกระทะนะครับ ดูครับโอ้โหอุปกรณ์ เครื่องชั่งเนี่ยเราใช้ หมดเลยนะฮะ นะสภาพหน้างานเราก็จะอยู่กันเป็นแบบแคมป์นะครับ แคมป์คนงาน และดูครับโอ้โห เนื้อเน้นๆกุ้งชัดๆนะฮะและดูผักครับโอ้โห พูน กระมังเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อที่จะ ย่างกินหมูกระทะด้วยกันนะครับ นะทีมงาน ของเรานะครับ ดูโอ้โหไม่พอฮะต้องจัดไปอีกฮะ มาดูครับโอ้โห กินกันให้จุกๆไปเลยครับทีมงานฮะ นะใครไม่อิ่มซ้ำอีกได้นะครับนะทีมงานของเรา นี่ฮะ มือฉมังกันทั้งนั้นนะครับเนี่ย นะ อันดับต้นๆเลยนะครับ นะทีมงานชุดนี้นี่ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรลุยได้หมดครับ นี่ฮะโอ้โห
โอ้ยไป คู่นี้มันดินเนอร์
ฝนตกขนาดไหนก็ทำงานกันนะฮะตากฝนเปียกปอนก็ลุยกันเต็มที่ฮะ อันนี้ยังเป็นแค่ชุดแรกนะครับ นะแล้วยังมีชุดสองนะครับดูฮะโอ้โหดูฮะ
เฮ้ย
ทีมงานนะครับ แหม โอ้โห เนี่ยชุดแรกก่อนนะครับเอาชุดแรกก่อน เดี๋ยวพอเสร็จชุดแรกแล้วชุดสองตามมาฮะ ดูกุ้งครับอื้อหือ แหมทีมงานดีใจครับแหม
แวบ
ลูกพี่นานๆได้เลี้ยงฮะโอ้โห ดีใจเลยนะฮะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของพวกเราทุกๆคนนะครับ ที่ทำงานออกมาอย่างมีคุณภาพแล้วก็ นะถึงผมไม่อยู่งานก็เดินก็ออกเหมือนผมอยู่เลยนะฮะอันนี้ทีมงานนี่รู้ใจเลยนะครับ
บรรยากาศ
นะไม่ต้องห่วงเลยโดยเฉพาะชุดนี้ครับมา
ก็อยู่ชายเลเลย
เต็มที่ครับชุดนี้ นานๆได้ไปหาครับแต่อบอุ่นหัวใจนะฮะ นี่ครับ หัวเราะสนุกสนานนะครับ อิ่มด้วยนะครับ ก็ ทีมอื่นนะฮะอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ นะเชียงใหม่เลย ปัตตานี กรุงเทพชลบุรีนะครับ นะอย่าเพิ่งน้อยใจฮะเดี๋ยวผมไปหานะฮะ แล้วเดี๋ยว ร่วมกันกินหมูกระทะแบบนี้ครับดูฮะ แม่น้ำหมูกระทะครับดูครับเป็นกระติกเลยนะฮะ โอ้โห บริการเต็มที่ครับ เพื่อลูกทีมของเรานะฮะ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวกินกัน ต่อนะครับ นะทีมงานของบริษัททำมวลสปอร์ตเดเวล็อปแอนด์เซอร์วิสนะฮะ รอหน่อยนะครับรอหน่อยเดี๋ยวได้ไปหาแน่นอนนะครับ เอาให้ชุดจันทบุรีเขาเต็มที่ก่อนนะครับเพราะงานใหญ่ครับโครงใหญ่ นะ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ชูนิ้วหน่อยครับชูนิ้วหน่อย